สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ วันนี้เราอยู่กับการเปิด Collector Pack ชุดที่ ห้า ของ Cardfight Vanguard D Series แล้วนั่นเองนะครับ ก็สำหรับหน้ากล่องที่เห็นอยู่นี่ แน่นอนครับคุณเห็นไม่ผิด มันคือเรา unit จากอดีตหรือว่าเรียกว่า N Encounter ก็ได้นะครับมันจะเป็น Dragonic Overlord ดี เอ็น นะครับ Majesty Lord Blaster แล้วก็ Phantom Blaster Overlord นะ จริงๆ สองคนนี้เขาแอบออกมาก่อนหน้านี้แหละนะครับนะ แต่ว่ารอบนี้เขาจะมาในแบบที่เป็นระดับ Triple Rare แล้วก็มีระดับอื่นๆอีกด้วยนะครับ มาในตรงนี้เรียกว่าเท่นะนะพอมาพร้อมกับระดับ เอส อี ซี ด้วยนะครับนะสองใบนี้นะครับนะแล้วก็ส่วนด้านหลังครับชุดที่ ห้า นี่มันเป็นการเปิดตัวเรา unit ในระดับแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น unit ในนิยายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวธรรมายุระคีออสโลโลวาเอวานะครับแล้วก็เทเกียครับ ซึ่ง unit เหล่านี้เขาจะมีความสามารถที่เรียกว่าเป็นแบบพิเศษเฉพาะเขาแล้วกันนะครับ ซึ่ง ห้า ตัวก็จะมีความสามารถคล้ายกันหมดเลยนั่นเองนะก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันข้างในเลยอ้อก็ก่อนไปแกะนะครับ อันนี้มี rate อีกอันนึงมาให้ด้วยนะครับเขาเรียกว่า สิบ เอส อี ซี Rare นั่นเองครับ เป็น สิบ Secret Rare นะครับเนาะแล้วก็ เอส อี ซี สองแบบนะครับ ซึ่งก็จะเป็น สองใบนี้นะครับนะก็จะเป็น rate ใหม่ในกล่องนี้นั่นเองนะครับ ส่วน เอส พี Triple R อะไรก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเปิดหนึ่งกล่องจะได้อะไรแล้วก็ผมจะได้ เอส อี ซี หรือเปล่านะครับถ้าได้ เอส อี ซี นี่จะเป็นครั้งแรกในช่องเราไปดูกันเลยครับเปิดมาด้านในครับ แน่นอนว่าสำหรับใครที่เปิดยกบล็อกครับ คุณก็จะมีสิทธิพิเศษอันนี้ก็คือจะได้ของอันนี้ออกมานั่นเองนะครับ นั่นก็คือซอง promo พิเศษนะครับ ได้ข่าวว่ารอบนี้ ปกติเนี่ยมันจะมีแบบว่ากำหนดมาให้เลย แต่ว่ารอบนี้จะมีการสุ่มให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรรู้สึกจะสุ่มสามใบนั่นก็คือนี่โอ้โห เป็นใบเราใช้งานนะครับโอ้ยต่อไปนี้คือไปทางจากการทดลอง โอ้โห นี่มันออเดอร์เทพของน้องเอวา <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าจะให้แถมเรื่องตรงนี้ อันนี้ผมผมไม่รู้เนี่ยว่าเขาจะมีแถมอันนี้มาให้ด้วยตอนแรกเขียนเป็นมันอื่นนะอุ้ยยังแสดงว่ากล่องนี้เอวาจะเก่งมากๆเพราะออเดอร์เทพมันมาแล้ว แล้วก็นี้ได้เป็น plant token มาด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็น ride line นะครับเอวาทามายุระนะครับคีออสนั่นเอง แล้วก็เทรเกีย แล้วก็โลโลวานะครับอ่าแล้วก็นี่ได้เป็นวีมเกาเบฟมาด้วยนะครับ แต่เป็นแบบธรรมดานั่นเองนะครับนี่สองใบนี้อ่ะก็เท่าที่เห็นนะครับ ก่อนเราจะเปิดกันให้ดูว่าเนี่ย ride line ของเขานะครับ มันจะค่อนข้างแตกต่างกับตัว ride line ที่มันเคยออกมาในอดีตก่อนหน้านี้เนาะคือมันจะเป็นติดชื่อเหมือนเหมือนกันหมดเลยว่าอย่างเงี้ยโลโลวาเหมือนกันอาเอวาเหมือนกันครับก็เรียกว่าเป็นเหมือนการเจริญเติบโต <laughs> ก็ว่าได้นะครับ อันนี้เขาจะมีสิ่งพิเศษที่เรียกว่า Glitter ด้วยนะครับนะผู้แสวงหาไฟเลกาลิสนะครับ ซึ่งนี้เดี๋ยวก็จะมีความสามารถของเขานั่นเองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเปิดได้แล้วให้ดูตอนเปิดแล้วกันนะครับนะตอนนี้เราจะแบบว่า ขอมารุ้นกันเลยดีกว่านะครับเอาผู้แสวงหาไฟเลกาลิสนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันว่าจะได้อะไรนะครับซองที่หนึ่งเฮ้ยผมเอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ใบแรกออกมาแล้วโลโลวานะครับนี่อ่ะไหนๆเปิดได้ใบแรกแล้วก็โชว์ซะเลยนะครับผู้แสวงหาเลกาลิสคนไหนเป็นคนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะได้รู้กันด้วยว่าเปิดหนึ่งกล่องเนี่ยมีโอกาสได้เลกาลิสยังไงนะครับอ่ะแล้วก็กล่องนี้นะครับมีรีบลัสเตอร์ดาร์กมาให้ด้วยเพราะว่ามีมาเจสตี้ลอร์ดเนาะอ่ะนี่ครับนี่เป็นของฮามายุระนั่นเองนะครับเกรดสองแล้วก็อันนี้เป็นดิกูริเอลและนี่เลยนะครับออฟสคูไดนั่นเองนะครับเป็นคู่ของเอวานั่นเองนะครับอันนี้ที่ผมบอกไปว่ากริตเตอร์เอวาอ่าเปิดได้แล้วก็อธิบายมันสักออเดอร์ครับของทามายุระและเป็นนี่เลยนี่มาแล้วครับผมกับเมเปิลอันนี้เป็นตัว Dual Nation ของ Stoicheia กับ Cater Sanctuary ครับแต่การประยุกต์เนาะ ถ้าเอาแบบเอาไปใช้กับสายอื่นซีคเนอร์นะครับแล้วก็นี่ Heal Trigger นะครับก็จะเป็น Heal แบบใหม่เหมือนกันที่จะเปิดตัวในกล่องนี้นะครับจะเป็น Heal กัน wave นั่นเองก็คือมันจะบอกว่าถ้าเกิดเราลงไปการ์ดเนี่ยถ้าถูกไอ unit ที่โจมตีของคู่แข่งทำการโจมตีสองครั้งหรือมากกว่า turn นี้ครับจะได้บวก shield หมื่นห้านั่นเองครับก่อนหน้านี้เรามี heal heal กัน cri ไปรอบนี้เรามี heal กัน wave นั่นเองครับก็เป็นของสามัญที่ทุกคนควรจะมีติด deck นะครับ แล้วก็นี่ครับ รารามินะครับเป็นเอ่อ Dual Nation ของ Dark Sage กับ Dragon Empire ก็จะเป็นของตัวธรรมายุระนั่นเองนะครับก็ความสามารถก็เป็น Glitter อะไรเหมือนกันก่อนหน้านี้เหมือนกันหมดเลยอ่า ธรรมายุระครับเกียร์สองอีกแล้วเทกันนะครับ Missing Force แล้วก็เป็น Triple Rare นี่มาแล้วครับเทเกรียของเรานี่เลยผมบอกเลยว่าห้าสายนี้นี่มีของเสริมกันมาแบบยาวๆแน่นอนใครแบบที่จะคิดจะเล่นเนาะแบบว่าใครแบบเบื่อแบบ unit ในการ์ตูนอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะมันจะเริ่มมีมาแล้วหลังจากนี้ก็จะมี Dual Nation ออกมาอีกประมาณนึงเลยแหละ <laughs> นะครับ อ่ะต่อเปิดไปอ่ามาแล้วครับผมกับทามายุระนั่นเองนะครับเออผมค่อยเอาแบบความสามารถไอ้พวกเลกาเรียทั้งหลายไปพูดตอนท้ายคลิปดีกว่าวะ เปิดไม่ออกอย่างนี้ หรือว่า เอส อี ซี จะมา <laughs> เอาละครับไปหนึ่งสองฟรีต้านะครับ และจะเป็น triple rare นะเป็นพ่อหนุ่มมิคานี้นะครับเปิด rare เดียวนะครับโลโลวาเกตสองครับผมแล้วก็สติกกี้และเป็นนี่เลยครับออเดอร์นะครับของน้องเอวานั่นเองครับออเดอร์สุดออเดอร์ไม่ใช่สุดเทพเป็นแต่เป็นออเดอร์ที่ต้องมีต่อเลยมารอนนะครับ ซูเซตนะครับแล้วก็อาเชนและเป็นนี่นะครับผมริริมินะครับผมก็เป็นของ Glitter ของธรรมายุระอีกแล้วแต่ว่า เอส พี ไปไหน <laughs> ทำไม เอส พี ไม่ออกกันหรอไม่มาสักใบเลยนะ โพนี่โอรอฟิสแล้วก็นี่เทเกรียร่างมืดนะครับผมนี่เลยครับเป็น unit ที่เรียกว่าใครชอบ Persona Ride เนี่ยไปเลย deck นี้นะครับคุณจะได้ Persona Ride ทุก turn <laughs> นี่คุณคุณว่าอัศวินแห่งมิตรภาพเคนะครับเอาไปใช้ deck อื่นนะครับมาจะตีมไปใช้ แล้วก็นี่เลยครับอาเชนนะครับเป็นตัวเสริมของฝั่งเทเกียนั่นเองโอเวอร์ลอดบัตเตอร์โอเวอร์ลอดมันมันไปไหนนะ <laughs> ไม่มาเลย เอส พี ก็ไม่มา อ่าฮิวกันเวฟนะครับผมของ Dragon Empire และเป็น double rare นะครับ เป็นลาฟิออสนั่นเองนะครับตีไม่ออกจริงๆอันเนี้ย <laughs> ไปไหนหมด อ่ะ นี่ครับออเดอร์ของมาเจสแล้วก็ของเอวาโอ้ให้มาสองใบเหรอ แล้วก็นี่ครับ triple rare เออใช่ ไม่ใช่ triple rare ดิ double rare ผมพูดผิดมันอาจจะมีสุ่ม double rare อันสุดท้ายด้วยเออผมก็ เอ๊ ลืมไปได้ไงครับ แล้วก็ double rare โอ้โห มาเคเทอร์ซันจูรี่อย่างนี้เค เหลืออยู่แค่นี้แล้ว เอส พี ไปไหนแล้วลูก น้องเอวา ทเรเกีย ฟาดและเป็น บาเจสตี้ลอร์ดบลัสเตอร์ครับ แน่นอนว่า นี่มันจะมีเป็นปั๊มอย่างนี้ด้วยนะ แต่มันไม่ใช่ปั๊มนูนนะครับทุกคน มันจะเป็นปั๊มแบบนูนป่าวะ ไม่รู้ว่ามันเหมือนไม่ค่อยนูนเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยให้ดูแล้วกัน เอานี้ก่อน เปิดนะครับ Angel นะครับเบดิเวียและใบต่อไป เฮ้ย โอ้โห มาอย่างนี้ สิบ ที เอช อีกแล้ว เป็นตัวอะไรบัตเตอร์เบดเป็นบัตเตอร์หรือว่าเป็นโอเวอร์ลอดเป็นเป็นเคเทอร์ เป็นโอแฟนทอมบลัสเตอร์โอเวอร์ลอดนะครับ นี่เออ นี่ไหนก็เปิดแล้ว มันนูนนะครับ แต่มันนูนน้อย เนี่ย เอ็นไม่รู้หัวในกล้องมันไม่ใช่อ่าเดี๋ยวว่าอ่า มันจะนูนขึ้นมานิดนึงนะครับ อีกสี่ซองสุดท้ายครับ ดูซิจะได้อะไร ถ้า เอส พี ออกหมดนี่หาหาแน่นอน ครับ มารอนครับ บาร์นี่ และ Blaster Blade ครับผม เป็น สิบ ที เอช นะครับ นี่ ไม่เห็นมี เอส พี เลย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว เอส พี ออกข้างหน้าอย่างเงี้ยเหรอ ปกติออกอันสุดท้าย น้ำพุแห่งปัญญา เอวา นะครับ ฮุ เอส พี อีกแล้ว วิงเกาเบฟ และ Heal for เอส พี และเป็นออเดอร์ของธรรมายุระ เอ้า นี่ rate เปลี่ยนใหม่หรือนี่เอากลายเป็น เอส พี มาอยู่ซองนี้ซองเดียวสี่ซองเลย พระเจ้าช่วยอะไรกันเนี่ย โอ้โห งง แบบนี้ผมนี่งง double rare เอานี้ได้เป็น double rare เป็น heal เป็น heal เป็น heal ไอ้นี่สองอันเลยนะครับ โอ้นี่เขาเปลี่ยนใหม่เหรอการออก rate นึกว่ามันจะแบบสุ่ม เอส พี นั่นซะอีก เอาละครับ กันนะครับอาชิลและเป็น โอ้โห สิบ ที เอช อีกแล้วนะครับผม นี่อีกแล้ว เฮ้ย Phantom Blaster Overlord ไม่ออกเหรอ เฮ้ย ไม่ออก ออกไม่ครบนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสรุปให้ดูดีกว่า ของนี้ rate แปลกของนี้ rate แปลก มาครับทุกคน ถึงเวลาที่คนรอคอยกันแล้วนะครับ กับการสรุปในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ก็ rate เป็นยังไงบ้างนะ แต่ว่าต้องบอกว่าอาจจะมีคุยกันยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่า rate นี่มันสุดยอดจริงๆนะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นนะครับ อยากพาทุกคนมาดูพวกเรา glitter ทั้งหลาย แล้วก็ texture ของการ์ด แล้วพวกฟอยล์ที่ให้มาในกล่องนี้กันแล้วกันนะ ว่าจะดูว่าเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากการ์ดพวกนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นการ์ด triple rare กับทั้ง Triple Rare สิบ ปีนะครับแน่นอนว่ามี เอส พี ด้วยนะครับนะให้เริ่มจากตัวธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ เรา Glitter ทั้งหลายนะครับ หรือว่าเป็นเรียกว่าเป็น unit ตัวเอกของ box นี้แล้วกันนะครับ เรา unit จากในนิยายเนาะอ่ะตอนนี้นะก็จะเห็นทุกคนว่าอ่าแวบๆอะไรมันหายไปนะครับ เดี๋ยวค่อยพูดกันแล้วกันนะอ่าความสามารถของพวกนี้ก่อนดีกว่านะครับผมความสามารถของเรา Glitter อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีอ่ะอย่างเจ้าตัวเทรเกียนะครับ ก็จะเป็นสายใหม่ในกล่องนี้นะก็จะเป็นการเขาบอกว่าอ่า normal ride ที่มีที่ว่าเทเกียในชื่อการ์ดในที่แตกต่างจากอยู่นี้จะถือว่าอาจจะเน้นการจะกลายเป็นการ persona ride ด้วยนะครับ เพราะว่าเทเกียอะไรเนี้ยมี สอง อันครับเราจะเล่นเกี่ยวกับการ persona ride แล้วก็มีเขาเรียกว่ามี สอง ร่างครับเป็นร่างสว่างกับร่างมืดแล้วกันนะครับนะก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะอย่างไอตัวร่างสว่างเนี่ยก็คือ เราจะได้ counter blast หนึ่งแล้วก็ดูการ์ดห้าใบจากกล่องการ์ดของคุณนะครับแล้วก็เลือกการ์ด unit เกรดสองหรือต่ำกว่าอย่างนั้นเนี่ยไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard นะครับสับกองแต่ถ้าคุณมีไอตัวเทเกียร่างมืดเนี่ยนะครับอยู่ใน soul มันจะได้ลง สอง ใบแทน หนึ่ง ใบนะครับแล้วก็เขาบอก vanguard เมื่อจบการต่อสู้ตัวนี้ตี ถ้าตรงเนี้ยลงสนามด้วยในการ ride ทับไปไอตัวผู้เบ่งบานเทเกียนะครับนะแห่งความกลางความมืดเนี่ยตัว ride ทับตัวความมืดเนี่ยนะครับ เลือกทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบเนาะแล้วก็เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบ stand unit นั้นนั่นเองนะครับก็อันนี้จะเป็นด้านสว่างนะครับก็เทเกียเนี่ยลูกเล่นก็คือจะเป็นการ ride ทับกันสลับไปมาระหว่างร่างร่างสว่างร่างมืดแล้วกันนะครับเป็นการ retire ของเราสองใบแล้วก็เลือก rear guard อีกฝั่งคู่แข่งหนึ่งใบ retire ตัวนั้นแล้วก็คุณมีไอเทเกียแสงเนี่ยอยู่นะครับใน soul นะครับ retire rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งที่อยู่แถวตั้งเดียวกับ unit ที่เลือกนั้นแทนนะครับแล้วก็ความสามารถหนึ่งคอนเคิร์นก็คือบอกว่าเมื่อตัวเนี้ยเมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้ตีนะครับถ้าอยู่ในลงสนามด้วยการ ride ทับไอตัวเทเกียแสงสว่างเนี่ยนะครับ counter blast หนึ่งแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ stand unit แล้วก็ได้ลบหนึ่งนะครับก็จะเป็นเคเทอร์ที่สามารถลุก van มาตีได้แล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวเขาเรียกว่า Glitter เนาะผู้แสวงหาไฟเรกลิสนะครับตัวเลยซึ่งเป็นเสน่ห์ของ box นี้นะครับอย่าง Glitter ของตัวเทเกียเนี่ยก็จะเป็นของเจ้าตัวเมเปิลนะครับที่จะมีความสามารถจาก drop zone ก็คือเมื่อ vanguard เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าของคุณเนี่ยลงสนามใน ride phase นะครับถ้าเกิดคุณไม่มีไอตัวเมเปิลเนี่ยอยู่บนสนามนะครับ call การ์ดไว้ลงช่อง rear guard ได้แล้วที่สำคัญ คำว่า Glitter เทเกียก็คือความสามารถเนี่ยจะทำงานถ้าเกิดว่าเรามีเทเกียยืนเป็น van เนาะเขาบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่เนตี soul blast หนึ่งใบครับการ์ดหนึ่งใบหรือว่ามากกว่านะไม่ใช่หนึ่งใบนะครับแล้วก็เลือกการ์ดจาก soul คุณหนึ่งใบที่มีเกรดผลรวมนะครับเท่ากับการ์ดที่ทำการ soul blast เพื่อ call เออเพื่อเป็น cost ของความสามารถเนี่ยนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือแล้วก็นำอยู่เนี่ยเข้าสู่ soul คุณนะครับก็แน่นอนว่ามันจะเป็น combo ขั้นพื้นฐานสำหรับ การที่เราจะสลับเอาเทเกียร่างมืดร่างสว่างอะไรเงี้ยกลับขึ้นมือเนาะก็จะเป็นลูกเล่นหลักของเทเกียก็มันจะแปลว่ามันจะเป็นการเน้น Persona Ride แล้วกันนะแล้วก็เหมือนว่าจะมีการกลิ่นอายของทั้ง Royal Paladin กับ Shadow Paladin ในอดีตด้วยเนาะนะครับอ่ะก็จะเป็นสามใบนี้นะครับทางฝั่งน้องทามายุระแล้วกันนะครับซึ่งก็จะมาพร้อมกับเรา ไอเนี้ยสองใบเลยนะครับคู่ของเขานะครับ ตัวทามายุระเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเริ่ม ride phase ของคุณนะครับคุณจะได้รับความสามารถ unit ทางด้านคุณได้ power บวก ห้าพันจนจบ turn เลยนะแล้วก็ เขาบอกว่าเมื่อตีเนี่ยเขาจะ blast หนึ่งครับทำความสามารถด้านล่างนี้หนึ่งอย่างครับก็คืออย่างแรกเลยเลือกการ์ดจากใน soul คุณหนึ่งใบครับ call การ์ดลงช่อง rear guard นะครับแล้วก็เลือกการ์ดที่มีคำว่าลิลิมิหรือว่ารารามินะครับในชื่อการ์ดจากหนึ่งใบจาก soul คุณ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard นะครับนะก็คือถ้าเกิดเลือกมันเลือกเลือกอะไรก็ได้หนึ่งใบลง call rear อันที่สองก็คือมันจะได้ call สองตัวนี้จากใน soul นะครับลงช่อง rear guard เนาะแต่ว่าสองใบนี้เขาก็จะมีความสามารถของเขาอีกแล้วก็คือทั้งคู่เลยนะครับเอาใบแรกก่อนลิมิแล้วกันนะครับก็คือเมื่อลงสนามช่อง rear ถ้าเกิดว่าคุณมี rear guard ที่มีคำว่าลารามิในชื่อการ์ดเนี่ย soul blast สองนะครับแล้วเลือกเลือก rear guard ของแข่งหนึ่งใบครับคู่แข่งเอาการ์ดใบนั้นนะเข้าสู่ soul เนาะแล้วก็อันนี้คือเมื่อลงสนามบนช่อง rear guard นะครับถ้าเกิดคุณมี rear guard คำว่าลิลิมิเนี่ยนะครับในชื่อการ์ด soul blast สองแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับแล้วก็ความสามารถ glitter ถ้าเกิด van เป็นธรรมายุระเนี่ยทั้งคู่เลยก็คือบอกว่าเมื่อถูก retire จากช่อง guardian นะครับคุณสามารถนำการเนี่ยเข้าสู่ soul ได้มันก็จะไป combo กับตัวธรรมายุระนั่นเองนะครับที่จะเอาสองตัวเนี้ยออกมาตีได้นั่นเองนะครับก็จะเป็น combo การเล่นประมาณนี้นะสำหรับตัวของธรรมายุระนะครับแล้วก็นี่เลยโรโรวาหนึ่งครั้งต่อ turn ครับ soul blast หนึ่งแล้วก็ call plant token นะครับไม่เกินสามใบลงช่อง rear guard ก็จะเป็นการเล่นกับ plant token เนาะแล้วก็เมื่ออยู่นี้ถูกโจมตีนะครับเราสามารถ retire เออ plant token ของคุณหนึ่งใบหรือมากกว่าก็ได้ครับเพื่อได้ power บวก ห้าพันจำนวนไอตัวที่ถูก retire นั้นนะครับถ้าเกิดว่า retire ไปห้าใบก็จะได้บวกไป สองหมื่นห้าพัน จนจบการต่อสู้นั้นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนว่าโรโรวาเนี่ยก็มีคู่หูของเขาแต่ว่า <laughs> เปิดไม่ได้ glitter ที่เราเปิดที่สองใบก็คือมิคามิกับออฟสคูไดคู่หูของเขา เราก็เปิดไม่ได้แต่โชคดีที่กล่องนี้เปิดได้น้องเอวาที่เป็น เอส พี ก็เลยทำให้พี่แกมีออฟสคูไดแกมีเอ่อ เออเอลน้องเอวามีคู่หูนะครับแต่ว่าสองคนนี้ไม่มีอ่านะครับแต่ว่า คุณคงจะเห็นอะไรบางอย่างแล้วแต่ว่าเราจะขอพูดความสามารถให้หมดก่อนละกันนะนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นความสามารถของตัวที่อยู่คู่กันละกันนะก็จริงๆเนี่ยโรวามันจะเล่นคู่กับตัวโมโมเคโทเค็นนะครับไอตัวน้องที่เป็นเกรดสองคู่ของเขานี่แหละนะครับก็จะเป็นการเล่นกับ plant token เอามาตีแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่ะน้องเอ่อของคุณพี่มิคามินะครับก็คือบอกว่าเมื่อลงสนามลงช่อง rear guard counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเนาะแล้วก็เลือกเลือก rear guard ของคู่แข่งเนี่ยที่มีเกรดเหมือนกับเกรดของการที่คน soul blast เพื่อเป็นค่า cost ของความสามารถเนี่ยแล้วก็ retire unit นั้นนะครับถ้าเกิด van เป็นคีออสเนี่ยก็คือหนึ่งครั้งต่อ turn นะครับถ้า vanguard ของคุณโจมตีให้ soul คุณมีการ์ดที่มีชื่อแตกต่างกันนะครับแปดใบหรือมากกว่า stand ตรงนี้แล้วก็ถ้า stand unit นี้นะครับเมื่อจบการต่อสู้นั้นเอาตัวนี้เข้า soul นะครับก็จะเล่นก็จะเป็นเล่นเกี่ยวกับว่า soul มันจะชื่อแตกต่างกันเดี๋ยวขึ้นความสามารถของคีออสตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะจะได้เห็นชัดเจนเนาะอ่ะ แล้วก็ต่อไปครับน้องเอวานั่นเองนะครับความสามารถของเอวาเนี่ยก็จะเป็นการเล่นเกี่ยวกับการเล่นตัวออเดอร์นะครับก็เหมือนสีเทาหลายๆสีเลยที่จะมีออเดอร์จะมีบทบาทเนาะ อย่างอันนี้นี่ก็จะได้ออเดอร์อันนี้มาครับเขาเรียกว่า เป็นออเดอร์การทดลองอ่านี่นะครับนี่เห็นปะความสามารถมันไม่ค่อยอันนั้นมากหรอกนะเอวาเนี่ยจะบอกว่าหนึ่งครั้งต่อ turn นะครับ counter blast หนึ่งแล้วก็ดูการ์ดจากไปจากบนสูงกองการ์ดคุณนะครับตามจำนวนไอการ์ดวิจัยที่อยู่ในออเดอร์ส่วนของคุณก็ไอการ์ดวิจัยกับไอไอใบเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะ ซึ่งในกล่องเนี่ยเขาดันให้การ์ดวิจัยสุดเทพอีกอันหนึ่งมาด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นสุ่มนะ <laughs> นะครับ นี่ อ่าจะเป็นใบนี้นะครับมีอยู่สองใบเนาะตอนนี้นะครับ ก็เลือกการ์ดไม่เกินหนึ่งใบครับจากนั้นเนี่ยนำการ์ดนั้นเนี่ยขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือเรียงไว้ใต้กองคุณตามลำดับตามใจชอบเนาะแล้วก็อยู่ในบวก ห้าพันจนจบ turn นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเมื่อตัวนี้ตีด้วยเขาสามารถ counter blast หนึ่งแล้วก็ soul blast หนึ่งนะครับ ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Obscure Drive นะจากกองครับหรือว่าจากมือก็ได้ไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ถ้าเกิดหาจากกองก็สับกองเนาะแน่นอนว่า Obscure Drive ก็คือใบนี้ครับเป็น เอ่อ Dual Nation นะครับตัวนี้ก็คือเขาบอกว่าเมื่อตีเนี่ยถ้าเกิดว่า Order Zone ของคุณเนี่ยมี set order อยู่นะครับบวก ห้าพัน แต่ถ้าเกิดว่ามี set order สามใบหรือมากกว่าก็จะบวกหมื่นแทนการบวก ห้าพัน นั่นเองก็คือตีออก สองหมื่นสามพัน แบบง่ายมากๆถ้าเกิด Persona Life ก็ สามหมื่นสามพัน นะ แล้วก็กิตเตอร์กับน้องเอวานะครับเขาบอกว่าถ้าลงสนามเนี่ยด้วยความสามารถหรือค่า cost ครับก็แน่นอนว่าเอวามันดึงได้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดมีไอออเดอร์นักวิจัยเนี่ยสามใบมากกว่าได้รับคีย์บวกหนึ่งจนจบ turn นะครับแล้วก็ช่อง rear guard กับ guardian ด้วยนะครับจะเป็นจะมี continue เนาะก็คือได้ intercept แล้วก็ได้ shield บวกหมื่นนะครับก็เป็นเกรดสามที่มี shield หมื่นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าลุกลับรุนแรงมากนะครับเป็นคู่สองใบนี้ครับนี่ประมาณนี้เลยนะก็จะเป็นการเล่น เรียกว่าน่าจะเป็น <laughs> deck meta เลยก็ว่าได้นะครับที่เหลือ ก็จะเป็นตัวสิบ tier rare ก็ขอข้ามความสามารถเลยกันนะเพราะว่ามันเป็นความสามารถคล้ายๆกับ unit ไอดีอย่างมาเทียสเนี่ยก็คือดึงบัตดาร์กบัตเตอร์เบเข้า soul โอเวอร์ลอดก็ อ่าดีทายดีทายสองใบคอบัตเตอร์ดาร์กส่วนบัตเตอร์เบก็คือคว่ำหนึ่งดีทายนะครับส่วนนี้ก็ อ่ะ คว่ำหนึ่งเปิดเจ็ดนะครับแล้วก็เลือกการ์ดไม่เกินหนึ่งใบโอเวอร์ลอดนะครับไม่เกินหนึ่งใบเอาของขึ้นมือแล้วก็ถ้าไม่แสดงเขาได้ counter charge นะครับอ่ะประมาณนี้ก็เป็นการ์ดหาของครับก็จะเป็นทั่วไปเนาะอ่ะ ไหนๆก็มาถึงตรงนี้กันแล้วนะครับไหนๆเราก็เห็นกันแล้วล่ะว่า rate การ์ดเนี่ยมันแปลกนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าปกติที่เราคุยกันทุกครั้งนะเราจะบอกว่าเราจะข้ามมาเลยเลยว่าเฮ้ยมันมีห้า nation คุณซื้อไปเลยสี่กล่องแล้วก็ชวนเพื่อนมาว่าหารกันไหมกันมาแบ่งกันคนละ nation หาเพื่อนมาจะได้แบบถูกๆได้เล่นการ์ดหรูด้วยแล้วก็ได้ราคาถูกด้วยแต่กล่องนี้อ่ามันแปลกกว่า <laughs> ครับทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าเมื่อกี้ที่เราผ่านไปเนาะพวก glitter ทั้งทั้งต่างๆเนี่ยนะครับกับ unit คู่ของเขาเนี่ยนะครับผู้แสวงหาไฟเลเกลิของเราเนี่ยมันได้ไม่ครบนะครับ ในหนึ่งกล่องนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณสุ่มมามั่วๆเนี่ยสี่กล่องจากร้านการ์ดหรือว่าอะไรก็ตามนะครับคุณมีโอกาสที่จะเปิดไม่ได้ก็ได้นะครับก็ <laughs> มันก็จะเป็นปัญหากันแล้ว <laughs> ระหว่างระหว่างคนที่มาแชร์บล็อกกันว่าเฮ้ยมันจะยังไงวะถ้าเกิดมันออกไม่ครบเนี่ยนะครับนะเนื่องจากวันที่เราเปิดกล่องนี้นะครับมันยังไม่ใช่ยังมันยังไม่ได้มี rate ในการเปิดหนึ่ง carton มาเนาะเราก็จะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยหนึ่ง carton เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงวะอันนี้เราคือเราสรุปกันแบบในหนึ่งกล่องก่อนนะเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะเพราะว่าตามปกติที่ผ่านมาคือสี่กล่องมันคือตัวจบนะครับก็คือยังไงถ้าเกิดคุณมีคนหารก็คือคุณจะได้เล่นการ์ดหรูในราคาที่ไม่แรงแน่นอนนะเพราะว่า มันจะมีการแบ่ง และนอกจากเนี้ยไอ้ตัวนี้ที่ไม่ครบนะครับ ตัว สิบ ปี S เอ่อ สิบ ปีที่มัน R นะครับ แน่นอนว่ามันมีทั้งหมดเนี่ยหกใบนะครับ แต่ว่ากล่องนี้มันออกมาแค่สี่เอง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสิบ ปีมันมีสองใบดันเป็นตัวเก่งด้วยที่มาออกในกล่องนี้ก็คือตัวของ ดี เอ็น กับตัวเนวานนะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปเลยแหละ <laughs> นะครับ ที่ต้องมีนะ แต่ว่าไม่ออกนะครับ มันออกมาแค่สี่ใบเนาะ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อ่า ถ้าเกิดผมรู้วันที่ตัดคลิปลงก็เกิด ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ มันจะมีแบบว่าได้บางบางอันมันจะมากกว่านี้สี่ใบหรือเปล่านะสิบปีที่ผ่านมาแต่ถ้าเกิดให้เดาก็คงคิดว่าน่าจะมีแค่สี่นี่แหละนะครับ แล้วก็ไปสุ่มเอามากกว่านะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เอส พี ครับ กล่องนี้ก็จะออกมาให้สี่ใบนั่นเอง ซึ่ง เอส พี รอบนี้แปลกมากๆ ก็คือปกติเนี่ยในหนึ่งซองมันจะเปิดมาสี่ใบใช่ไหม แล้วก็ใบสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นสุ่มว่ามี เอส พี ว่า แต่ว่าเนี่ยเปิดมาปุ๊บเจอหนึ่งซอง มันดันได้เป็น เอส พี สี่ใบเลย อ่านี่จะเป็น rate ที่แปลกประหลาดนะครับ อ่ะ ต่อไปก็พวกการ์ดธรรมดาแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าดีหน่อยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเหมือนแหละ เพราะว่าไอ้พวกฮิวที่มันมีเทคเนี่ย หรือว่าฮิวที่บอกว่าเข้าช่อง guardian เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นฮิวกันเวฟของเราเนี่ย อ่ะนะครับ มันก็จะได้อย่างละหนึ่งหมดเลยนะครับนะให้ดูการ์ดไปอื่นด้วยเห็นปะอันนี้ก็มีอย่างละสองใบสามใบบ้างครับ ตามสไตล์ของ ซี พี เนาะ แต่ว่าจะเห็นว่ามีสองใบเยอะมากเหมือนกันนะ เห็นปะเห็นปะส่วนใหญ่แค่อย่างละสองใบสองใบหมดเลยนะครับ อาจจะมีแบบบางใบอาจมีสามใบบ้าง มีหนึ่งใบบ้างนะครับ อย่างบินเวียนี่มีแค่ใบเดียว แต่ส่วนใหญ่ก็จะสองนะ แล้วก็ฮิวกันเวฟได้แค่หนึ่งใบครับ นี่ก็เหมือนกัน มีหนึ่งใบบ้างสองใบบ้างครับ ตามสไตล์ ซี พี เลยนะครับฮิวกันเวฟได้อย่างละสอง สอง สองเนี่ย แล้วก็มีหนึ่งใบบ้างเล็กน้อยนะครับ แปลกหน่อยก็คือ <laughs> ดันได้ตัวของสโตเคียมาสองใบนะครับฮิวกันเวฟเนาะ ประมาณนี้ก็จะเป็น rate ของทั่วไปแล้วกันนะครับ ก็นี่แหละนะ ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยกล่องนี้มันจะเป็นยังไงก็คือนี่คือ rate หนึ่งกล่องที่เปิดประมาณนี้นะย้ำอีกทีนะครับวันนี้ที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยเรายังไม่รู้ rate ที่แน่นอนก็พอจะประมาณให้ได้แค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถแบบว่าผมเปิดมาหนึ่ง carton แล้วได้ยังไงคอมเมนต์ได้แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เปิดเดี๋ยวรอดูได้นะครับเดี๋ยวมีคลิปให้ดู <laughs> จะได้รู้กันเลยว่าหนึ่ง carton เป็นยังไงเนาะแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับที่เรามาอยู่ในกล่องนี้แล้วไหนๆก็เปิดมาได้แล้วอยากให้คุณดูแบบทุก texture หน่อยเนาะเพราะอย่างที่รู้ว่าอ่ะฟอยล์มันมีการเปลี่ยนไปเล็กน้อยเนาะก็แน่นอนว่าฟอยล์นะครับก็จะเป็นลายกระจกเนาะเนี่ยผมไม่รู้คนอื่นเขาเรียกอะไรผมเรียกว่าเป็นฟอยล์ลายกระจกแล้วกันนะครับก็จะเป็นการสะท้อนวุ้งวิ่งวิ่งอย่างนี้นะครับส่วนขนาดความหนาของการ์ดอะไรผมก็จากที่จับดูก็คือเหมือนไอ้ที่ผ่านๆมาเลยนะครับพวกที่เป็น rare ระดับ rare อื่นลงไปก็คือจะเป็นฟอยล์ระดับนี้หมดเลยนะครับเป็นรอยกระจกอย่างนี้หมดเลยนะแล้วก็ส่วนตัว สิบ ปีที่มันแรกอันนี้ก็จะพิเศษหน่อยก็คือเราจะมีตัว texture นะครับเนี่ยจะเห็นว่าผมไม่มั่นใจว่าในกล้องมันเห็นชัดไหมนะครับพยายามให้ชัดแล้วกันนะก็จะมีแบบว่ามีแบบนูนขึ้นมานิดนึงนะตรงฝั่งตัวหนังสือที่เป็นเทคความสามารถอย่างนี้แล้วก็จะมีเป็นลายขีดๆอ่ะลงมานะครับเหมือนไอ้พวก เอส พี หลังกล่องอะไรประมาณนั้นแต่ว่ามีกรอบอยู่เนาะ แล้วก็สัญลักษณ์สิบปีนะครับที่สัมผัสดูมันเหมือนว่ามันราบเรียบไปกับตัวการเนาะไม่ได้เหมือนกับไอ้ที่มันเคยแบบพวกอยู่ในแฟ้มหรือไว้หรือว่าตามมันแข็งที่แบบมันจะปั๊มทองเข้าไปแล้วก็จะมีไปความแบบว่าเออเป็นลึกลงไปนะครับอันนี้มันจะแบบไม่มีเนาะจะเห็นว่าเป็นอาจจะเป็นสัญลักษณ์สิบปีเฉยๆนะครับส่วน เอส พี ก็เหมือนกันเลยนะครับจะมีความสากนูนนะของตัวหนังสือความสามารถแล้วก็ แค่ไม่มีกรอบเท่านั้นเองนะครับแตกต่างอย่างนี้ก็คือที่เหลือก็คือเหมือนกันเลยแค่นี้มีกรอบส่วนนี้ก็ไม่มีกรอบนะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ สำหรับกล่องนี้ก็คิดว่า เอ่อหนึ่งคาตันไม่รู้แต่ผมว่าสี่กล่องเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แนะนำสำหรับการนำไปหาเหมือนชุดที่ผ่านๆมาแล้วนะครับเพราะว่า rate มันออกอย่างนี้มันมีโอกาสที่จะมีใครเพื่อนของใครคนใดคนหนึ่งที่จะได้ของไม่ครบได้นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีว่ากล่องนี้วางจำหน่ายแล้วครับตามร้านการ์ดทั่วไปในวันที่เจ็ดพฤษภานะครับผมนะนะในแบบวางการ์ดตามร้านค้าทั่วประเทศนะครับก็ลองไปจับจองกันได้แต่ทีเนี้ยสิ่งที่มันมาจริงผมว่าที่น่าสุ่มมากขึ้นก็คือ สุ่มแบบเป็นซองเดี่ยวมากขึ้นหน้าตามหน้าร้านนะ <laughs> ว่าคุณถ้าเกิดคุณโชคดีอ่ะคุณก็จะมีโอกาสได้ เซ็ต super triple rare เลยนะแต่ว่าไปที่หนึ่งก็จะเกลือไปเลยนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับที่เห็นยังไงกับกล่อง rate นี้หรือว่าคุณมีตัว glitter คนไหนหรือว่าชอบ unit ไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้ล่างนี้ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่ากล่องนี้ซื้อใน Shopee รู้สึกว่าวันที่ผมลงคลิปมันจะมี คนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็ยังไงก็ลองกดกันดูเนาะ ไปแล้วนะครับวันนี้สั้นๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนครับบ๊ายบายไม่สั้นยาวนะไปแล้วบ๊ายบาย